Hitachi Stainless Clean และในช่วงนี้ครับเรามีภาพการเตรียมความพร้อมของเหล่านักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเวอร์ชั่น 2014 ที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นณท้องทุ่งบางกะปิ ซึ่งวิถีชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นชาวนา นั่นทำให้นักแสดงแทบทุกคนในเรื่องต้องเข้าใจวิถีชีวิตของชาวนา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าว การขี่ควาย งานนี้ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลได้ใส่ใจรายละเอียด จัดให้มีการเตรียมความพร้อมของการแสดง ตั้งแต่ที่บ้านพักส่วนตัวของผู้กำกับเลยแหละครับ
ตามที่ฉันสัญญา ทำไม ที่มันน่าเกลียดน่าชังฉันเป็นผัวเจ้าไม่ได้นะ
ส่องกระจกดูตัวเองสิพี่จ้อย
เอ่อระเหยพวงมาลัย ลอยไปคล้องใจของน้องเรียม โอ้คลองแสนแสบน้ำแสนใส ใสเหมือนหัวใจ พี่รักเรียม
ถ้าจริงอย่างปากว่า ทำไมมันไม่กล้าข้ามมาคุยกับข้า บนฝั่งนี้นะ
ถ้าข้ากล้าข้ามขึ้นไปจริง แม่จะยอมให้ข้าได้หอมแก้มขาวๆของแม่สักฟอดสองฟอดไม่เลยยะ แม่เรียม
ลุกเลยเดียว
นี่อีเคไปเร็ว
โอเคดีมากเลยอันนี้ดี
เนื่องจากเป็นงานเตรียมความพร้อมกันก่อนถ่ายทำณสถานที่จริง เหล่านักแสดงจึงต้องใส่จินตนาการเข้าไปเองครับ
คือง่ายๆเลยนิว มันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง มันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนิวถ้าเราตีหัวปุ๊บมันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงกับแผลแรกของมันนะนี่เป็นผลแรกที่มันโดนโป๊ะนี่อ๋อ
พอขัดข้าวเสร็จ ไปจับปลาช่อนมาแกงกินนะ
ใครเป็นคนเข้าไปขโมยส้มโอในสวนพี่จ้อย
ไอ้อ้วนเนี่ย
เอามันมานี่
มึงกลัวเหรอไอ้อ้วน
รวมไปถึงฉากสนุกๆอย่างการเต้นกำรำเคียวที่ดนตรีประกอบนั้นมาจากปากของเหล่านักแสดงเองล้วนๆ
แม่มาเถิดแม่นุชน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นปี ชาชาชามาเต้นกำยำยากันในหน้านี่
หลังจากที่ได้เตรียมความพร้อมด้านการแสดงมาจากที่บ้านพักส่วนตัวของผู้กำกับกันแล้ว ก็ถึงคราวที่จะต้องเจอกับเจ้าควายตัวจริงกันบ้าง งานนี้ขวัญพระเอกของเรื่องที่รับบทโดยนิวชัยพลกับการขี่ควายดูช่างง่ายดายและเท่สุดๆ
คุ้นเคยครับ มาหลายรอบแล้วครับ วันนี้มาสอนน้องๆครับ กระโดดแล้วก็เอามือขึ้นเนี้ย นั่นแหละ ตายตาย ขึ้นยังไม่ได้ตาย
ผิดกับด้านนางเอกอย่างเรียมที่รับบทโดยใหม่ดาวิกาครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ครับมาติดตามกันต่อเมื่อเหล่านักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าได้ลงสนามจริงและสัมผัสกับบรรยากาศการลงมือทำนาแบบทุกขั้นตอนที่บ้านควายจังหวัดสุพรรณบุรีจะสนุกสนานมากขนาดไหนไปนอกรอบกันต่อวันพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้ละครเรื่องเล่นางฟ้าเรื่องราวกำลังสนุกเลยครับเมื่อบิวตี้ต้องมาเจอกับอีกหนึ่งบททดสอบนั่นก็คือการเป็นพนักงานขายหน้าร้าน เธอจะต้องพบเจอกับปัญหาอะไรบ้างในการมารับหน้าที่นี้ติดตามได้รายการต่อไปครับ และวันนี้ครับรายการนอกรอบจะลากันไปด้วยภาพกิจกรรมสุดคึกคักของเหล่านักแสดงจากละครเรื่องเล่นางฟ้าในเวลาที่พวกเขาแต่งหน้าทำผมกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ